และนี่จะเป็นสิ่งที่แปลกที่สุดเท่าที่เคยลงคลิปมาใช่ฮะ นี่คือ Nikke เกมแนวตั้งปัดปัดปัดไอตอนแรกผมก็จะอัดไว้เฉยๆฮะ ใช่คือความจริงตอนแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้นในคลิปนี้เลย ก็จนกระทั่งผมบุกไปลงสกัดกั้นนี่แหละ และผมขอแนะนำพิธีกรกับร้อยรู้จักฮะ นี่คือทาวาริ
ไอ้ตัวตี้เอาล่ะลุยดีกว่าเสียเวลามานานแล้วไป
เอ๊ะจ้ากล้าทำไมเนี่ย
เริ่มแรกเจ้าของช่องยิงตามปกติแหละโดยจะได้มากด skill แล้วก็ไม่ได้พูดถึงนะว่าเกิดอะไรขึ้นต่อ ไอ้ของเซ็กซี่ของเซ็กซี่กลับมาดีเบก็จะยิงกันต่อฮะเรียบร้อยไปเรื่อยเรียบร้อยแขนหาย
ใครจะมาแขนกันไปอ่ะ
เอาเย่งเย่งโอ้โหพี่ก็ยิงยากเกิน
โอ้กะทิเอาสว่านใช้ไปกินซ่า อ้าวเอาล่ะต่อไปนี้เรียกจิ้มก็ไปดิ อ้าวโหไม่โดนเลือดมาเลย โดนกินเรียบเลยพวกเอ้ยเอาละมาเคลียร์กันเลยบ้านนี่แก
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของเจ้าไปป้าครัวไปไปเนี่ยโอเคจิ้มมาและจ้าป้าเจ้าให้อปตะอปตะ เฮ้
ตายไม่ตายเหลือเชื่อจริงๆแต่ข่าวแหละมันต้องตายมันต้องตาย อย่า โอ้โหทำอะไรมันไม่ได้เลย
และใช่ฮะอีกนิดเดียวจะตายแล้ว
เอ๊ะคุณกระแดกคุณกระแดก อ่ะอ่ะนี่จะเพื่อนเนี่ย
และงานก็เข้าหลังจากนี้ด้วยฮะ ผมที่มีแผนไว้ว่าจะกด skill เอาโดน stun จ้าโอเค
แปะคุณกระแดก
เริ่มใหม่ให้ไวเลย
มาดิมาขอไปเดศึกหน่อยละกันนะอย่า จ้วงก็ให้ อ้าว ยอมแพ้ใกล้จังอะ
เอาล่ะ แค่นี้ก็พอละ
อย่า
และต่อมาก็เปิดอมตะเลยฮะ
อย่า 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 ทำไมรู้เรื่องไม่ได้เลยอะ
และผมก็ลุ้นลุ้นไปว่าจะทำลายได้ไหมทำลายได้ไหมจะทำลายได้ไหมจนกระทั่งมันเริ่มง้างนี่แหละ ไปแล้วจ้าไปอยู่แล้ว เห็นตัวอมตะเกือบตุยผมก็ได้ออกก่อนฮะ พอดีว่าผมจำเป็นต้องใช้นางอะนะ
แต่ป้ามันได้คนอีสานแน่นอนอะเราฆ่าไปแน่วะเนี่ย
ปิ้วปิ้วอุ้ยตายแล้วไปคูณสองไปดีกว่าไป
มันจะรีบเกิน
แล้วเชื่อไหมมันขบวนลูปเนี้ยนี่แหละนั่นมันเอาอีกแล้ว
เท่าที่ผมจำได้นะ passive นะมันล่อเป้าผมก็เลยไปทำ passive ฮะ นั่นมันมาน่ะ โอเครอดไป
นั่นแล้วพอแบบนี้มันเล่นกับฉันแบบนี้ใช่ไหม นั่นอมตะอีกแล้วโอ้ยเจาะไม่เข้าเลยเอ๊ะนอกจากแกแล้วขาก็หายไปด้วยแล้วโอ้ยพอเหอะดูแล้วไอจีมันเยอะแต่ช่วยพอแล้วเป็นนานไป เออใช้ได้สักทีว่า
อ๋อศาสนาไม่ใช่เหรอ
เอาละหมดเวลาแล้วกลับบ้านนอนได้แล้วพวกนอนโอเคนะ อ๋อได้แล้วว่าจะก็สคริปต์อีกกันเนี่ย
น่าสงสารก็รู้ว่าไหมตัวเทารีบเปิดเอ๊ะ
และถ้าถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับวิดีโอนี้ ก็คือปัญหา ไอ เอ็น จี แล้วล้วนแหละ ก็คนที่เล่นจะรู้นะว่าคืออะไร ส่วนคนที่ไม่รู้ก็ไม่รู้ต่อไปโอเคนะ
อ้าวเจ้าของเจ้าปะทิ้งคนดูแล้ว